ทุนเขาบอกเข้ามาคนเดียวนะ จะเอาไงเนี่ย นี่ไหม
งั้นเอาน้ำลงมาให้กินก็ได้
เดี๋ยวผมจะโยนน้ำลงไปให้ผมไม่ลงไป สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับจากช่อง K&K นะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้มาที่ห้าง สูงอีกทีนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับเห็นไหมทุกคน วันนี้ผมก็จะมาขึ้นห้างครับเหมือนเดิม มาอยู่ห้างเดิมครับผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมยังไม่เคยขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะ ผมมาครั้งที่แล้วผมก็เจอแบบ เหมือนตัวประหลาดอะไรเหมือนมี เลือด มีบาดแผลนะทุกคน แต่คราวนี้ผมมาแล้วก็ดูเงียบๆนะเหมือนไม่มีอะไรนะ อาจจะมีอะไรอยู่ข้างบนนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ เพราะข้างบนนั้นมัน มองขึ้นไปไม่เห็นนะถ้าอยู่ใต้ห้างต้องขึ้นไปดูอย่างเดียวเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูนะ โอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนะ ขึ้นไปบนห้างกัน เดี๋ยวผมถ่ายบนห้างให้ดูนะ นี่นะครับทุกคน บนห้างนี่มันทึบเลยนะมีหลังคามี กำแพงข้างๆมองอะไรไม่เห็นแล้วต้องขึ้นไปดูอย่างเดียว โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงห้างแล้วนะ ห้างก็ความกว้างจะประมาณนี้นะทุกคน ผมก็เอากระเป๋ามาแล้วก็มีดอะไรพวกนี้ ขึ้นห้างก็ถือว่าเหนื่อยนะ อากาศอย่างนี้ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ มาถึงห้างแห่งนี้ก็ได้สักพักนะ ผมก็จะนั่งพัก ฟังอะไร เพราะอยู่ในป่าใหญ่ ไม่มีเสียงอะไรนะครับ นอกจากเสียงพวกต้นไม้พวกใบไม้อะไรพวกนี้ทุกคน จะนอนฟังธรรมชาตินะ นั่งฟังธรรมชาติ แต่ก็อาจจะมีคนเดินป่ามาผ่านมาบ้างนะ เพราะแถวนี้มันก็เป็นถนน ไม่ค่อยไกลจากถนน เดี๋ยวผมมาถ่ายรอบๆให้ทุกคนดูนะ ทุกคนครับ ผมเห็นได้ยิน มีคนเดินลงมานะ เห็นปะ เหมือนมีคนเดินลงมา น่าจะมีคนอะ ทุกคนเห็นคนไหม นิ่งอะเหมือนจะไม่เจอเรานะทุกคน แต่เขาถ้าเขารู้ว่าผมอยู่นี่เขาน่าจะเดินเข้ามา เห็นไหมทุกคน อยู่ไกลไปหน่อย เห็นไหม เขาเดินลงมาเพราะแถวนี้มันก็เป็นถนนลงนะ เหมือนเขาเห็นผมอะทุกคน เขาเดินลง ได้เป็นชาวบ้านแถวนี้นะ
ไอ้นุ่ม
เอา เขาเห็นผมไหมทุกคน
หมู่บ้านไปอีกไกลเปล่า
หมู่บ้านเหรอ
หมู่บ้านไปอีกไกลเปล่า
เดินไป อีกสักพักใหญ่ๆอ่ะ เอาแล้วพี่มาจากไหนเนี่ย
ที่มาจากเขาลงป่ามา
มาจากเขาลงมาจะเข้าหมู่บ้านเหรอ
จะไปหาซื้อของกิน
หาซื้อของกิน เอา แล้วเคยมาไหม
ยังไม่เคยมาทางนี้เลย
ยังไม่เคยมา เนี่ยไปอีกสักพักใหญ่ๆอ่ะ น่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ
พาไปหน่อยได้ไหม
ผมว่าเพิ่งมาถึงเนี่ย
พาไปหน่อยสิ
พาไปหน่อย
พาไปหน่อย
ทนขอให้ผมพาไปนะ เนี่ยเจอถนนเส้นนี้เปล่า นี่ทน เนี่ยเดินตรงลงไปเลยเพราะว่ามันจะไม่มีแบบทางแยกเลยนะ มันต้องข้ามห้วยไปหน่อยหนึ่งอ่ะ
พาไปหน่อยสิ
พาไปได้ไงอ่ะ แล้วคุณมาจากไหนผมก็ไม่รู้จักคุณผมก็ไม่กล้าพาคุณไปหรอกนะ เกิดคุณทำร้ายผมขึ้นมาล่ะ
มาจากบนเขาไปซื้อของ
มาจากบนเขา เขาบอกว่าเขามาจากบนเขานะ แล้วไม่ได้เอาอะไรมาเลยเหรอพวกหนุกน้ำอะไรพวกนี้ พวกกระเป๋าจะซื้อของกลับไปไงอ่ะ
ถือกลับไป
ถือกลับไป
ใช่
มากี่คนอ่ะ
มาคนเดียว
ทนเขาบอกเขามาคนเดียวนะ จากนี้เนี่ย
พาไปหน่อยได้ไหม
ผมแค่บอกทางพี่ได้เปล่า
แล้วพาไปไม่ได้เหรอ
ผมก็กลัวนะผมไม่พาไปหรอก
กลัวอะไร
กลัวพี่อ่ะ
กลัวทำไม
เอาอยู่ในป่านี้นี่ก็ป่าลึกเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้จักพี่ ถ้าเป็นคนรู้จักเนี่ยผมก็พาไปได้นะพากลับไปได้
ไม่ต้องกลัวลงมาคุยกันก่อน
ผมไม่ลงไปหรอก จะให้ผมลงไปนี่ผมอยู่บนนี่แหละ
พาไปหน่อย ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เนี่ยพี่ไปเลยเดินไปตรงๆเนี่ยเดี๋ยวก็ถึง ไม่กี่ชั่วโมงหรอก แล้วที่บ้านพี่นี่มีคนกี่คนอ่ะให้พี่มาคนเดียวอ่ะ
อยู่กันเป็นหมู่บ้านเลย
เอาให้พี่มาคนเดียวเหรอ ต้องมาเป็นเพื่อนกันดิเข้าบ้าน
คนอื่นไม่สะดวกมา
เขาบอกคนอื่นไม่สะดวกมานะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้เปล่าเพราะว่าถ้าจะลงมาซื้ออะไรพวกนี้ก็ต้องมากันแบบอย่างน้อย 2-3 คนนะ ที่จะพากันแบกขึ้นไป แล้วพี่กินอะไรยังมาอย่างเนี้ยหิวน้ำเปล่า
หิว
หิวและพี่
มีอะไรกินหรือเปล่า ขออะไรกินหน่อยสิ
มี ผมมีแต่น้ำอ่ะ
ไม่มีข้าวเหรอ
ไม่มีข้าว
งั้นขอน้ำหน่อยสิ
โอเคนะเดี๋ยวผม ให้น้ำพี่เขาเอาไปนะ ผมมีแค่เดี๋ยวผมกินไปแล้วหน่อยนึงแต่คงไม่เป็นไรนะมั้ง ผมโยนลงไปนะ
เอาลงมาให้ไม่ได้เหรอ
ไม่เอาผมโยนลงไปผมไม่ลงไป
เอาลงมาให้หน่อยสิ
ผมไม่ลงไปให้หรอก ผมไม่ลงไป เดี๋ยวผมโยนลงไปให้ ผมกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
อันนั้นน้ำอะไร
อันเนี้ยเขาเรียกเป๊ปซี่
น้ำชาเหรอ
ไม่ใช่น้ำชาเป๊ปซี่ พี่ไม่รู้จักเป๊ปซี่เหรอ
ไม่เคยกิน
ทุกคนเขาบอกเขาไม่รู้จักเป๊ปซี่นะ ไม่เคยกิน แล้วพี่เคยเข้าในหมู่บ้านเปล่า
เคย
ไม่เคยต้องเคยเจอดิเป๊ปซี่นี่
เอาลงมาให้หน่อย
ผมไม่ลงไปหรอก
พาไปหมู่บ้านหน่อย
ผมไม่ไปหมู่บ้านไปหน่อยก็ ใกล้จะถึงแล้วไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ พี่เดินตรงไปเลยพี่ เนี่ยทางเนี้ย เห็นทางนี้ไหม
งั้นเอาน้ำลงมาให้กินก็ได้
เดี๋ยวผมจะโยนน้ำลงไปให้ผมไม่ลงไป
เอาลงมาให้หน่อย
ทวนเดี๋ยวผมจะโยนน้ำลงไปนะเขาให้ผมลงไปให้เดี๋ยวผมไม่ลงไปแล้ว โยนลงไปนะระวังนะ เดี๋ยวพี่ก็ไปเลย ทวนเข้าไปแล้วนะ เดินไปนู่น เดินไปไกลแล้ว น่าจะเป็นเขาชาวบ้านคนที่อยู่ในป่าแบบมาหาซื้อของนะ น่าจะเป็นคนเหมือนกันนะทุกคนแต่เขาอาจจะไม่รู้จักทางแต่ผมก็ ไม่กล้าพาลงไปนะทุกคน เพราะอยู่ในป่าด้วย แต่ถ้าสมมติว่าผมมากัน2-3 คนนี่ว่าไปยังอันนี้ผมมาคนเดียวนะ ทางนี้ เขาก็เป็นทางผ่านของชาวบ้านนะ แต่ตรงนี้ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขานะ เพราะผมก็เป็นชาวบ้านคนแถวในหมู่บ้านนี่แหละแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าเขานะ ผมเลยไม่กล้าพาไป อาจจะเป็นคนที่มาซื้อของแต่แปลกตรงที่เข้ามาคนเดียวนะเพราะว่าเดินป่าเขาก็ส่วนมากจะมากัน2-3 คนถ้า เดินลงมาซื้อของเดินลงมาเอาข้าวของอะไรพวกนี้ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็ได้เดินออกจากห้องผมแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรนะ แต่เขาจะให้ผมพาลงไปที่หมู่บ้านนะทุกคน แต่ผมก็ไม่ได้พาลงไป เพราะผมก็ห่วงความปลอดภัยของผมนะ เขาก็จะให้ผมพาลงไปอย่างเดียว ผมก็เห็นใจเขานะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ผมก็ห่วงถ้าเขาเกิดทำร้ายผมขึ้นมาผมก็ อยู่ตัวคนเดียวผมอาจจะสู้ได้นะถ้าเป็นคนเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่า เขา มีฝีมือแค่ไหน ผมเลยไม่ลงไปแต่ถ้าเขาขึ้นมานี่ผมก็น่าจะเอา มีดผมอะฟันเขานะ แต่จะให้ผมลงไปผมก็ไม่กล้าลงไปหรอก แต่ขึ้นมาบนห้างผมว่าน่าจะได้เปรียบนะเขาขึ้นมาเพราะขึ้นมาก็ลำบากอยู่นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวถ้ามีเขากลับมาผมก็จะถ่ายทุกคนด้วยนะ คลิปนี้ก็คงต้อง เปิดบิดเพียงเท่านี้นะทุกคน เพราะแบตผมก็จะหมดแล้ว